จบไปแล้วครับ
เย้
โอ้ยเธอ
ปวดแก้มมาก
ปวดแก้มมาก
ดูรอบสองก็ยังปวดแก้มอยู่
จริงดูรอบสองก็ยังรู้สึกฟินแล้วแบบ จำบรรยากาศในฮอลล์ได้เลยคือแบบเอาตรงบรรยากาศในฮอลล์มันสนุกมากคือทุกคนกรี๊ดทุกคน
ขำ
เฮกันแบบสนุกสนานมากจริง
จริง
บรรยากาศน่าจะสนุกมาก
แล้วพอได้มาดูที่บ้านทำ react ก็ได้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่
คือมันยิ่ง
ได้เห็นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เติมเต็มความฟินแบบคูณ10ไปเลย
อืม จริง
เอามาที่คนที่ดูครั้งแรกก่อนดีกว่า
อุ้ยน่ารักอ่ะมันดีกว่าตอนดูตอนที่เราดูอะไรนะ pilot กับ
Pilot
trailer อีกอ่ะสนุกอ่ะ
อืม มัน
ดูแล้วมันแบบเบาสมองดีอ่ะไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
เออ จริง คือแบบถ้าเครียดมากับงานหรือเรียนหรืออะไรก็ตามแต่คือมาดู
ใช่
จริง
ปุ๊บคือแบบปล่อยใจจอยๆอะทุกคนแล้วก็แบบ
จริง
อืม
มานั่งดูเขาสองคน
มานั่งจอยไปกับคุณที
เป็น character ที่ไม่เคยน่าจะเป็นไม่ซ้ำอ่ะ
เออดูคุณที อืม
ก็คือกลายเป็น
จริง
พระเอกที่แบบ
ปอนเป็นคุณทีไปเลยแล้วก็ภูวินเป็นคุณพีชที่แบบ
หลุดไปเลย
เป็นสติอะ
เออเป็น
เนาะเป็น
สนุกอ่ะ
จริง
จริง
คือเรารู้สึกว่า character ของคุณทีเองอะจริงๆแล้วคือ
มันเล่นยากนะเอาจริง
เล่นยากคือเป็นการพูด อะไรก็ตามแต่แล้วมันเหมือนบทละคร
แล้วต้องพูดให้เหมือนบทละครที่ตัวเองอ่ะท่องมาโตมาดูมาทุกคืนทุกวันด้วยนะ
ใช่ จริง
แต่มันกลายเป็นชีวิตจริงไปแล้วอะ
ใช่
ใช่เพราะเขา
นึกออกไหม
คือเหมือนใช่เหมือนคุณทีเขาดูแล้วเขาก็ซึมซับ
ซึมซับมาแบบนี้ ชีวิตเขาอยู่แต่
แบบนี
แบบนี้
เออ
จริงอันเนี้ยต้องชื่นชมนะเรารู้สึกว่า character ของคุณทีอ่ะ
อืม
มันยาก
มันดู surreal มากมัน
อืมจริง
ใช่
ดูแบบมันดูเกินจริงมันดูแบ
เพราะมันต้องเกินเลยอ่ะ
บที่สุด ที่สุดอะแต่ปอนทำให้เราเชื่อว่าปอนคือคุณทีแล้วเพราะว่าคุณทีเขาจะมีความเป็นธรรมชาติในการที่เขา เติบโตมากับสิ่งเหล่านี้นึกออกไหมความเป็นมาเฟียความที่ดูละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เงินซื้อทุกอย่างได
ใช
ใช่คือ่เขาเติบโตมาเป็นแบบนี้ทำ
้ ไม่ใช่คน โดยส่วนมากในสังค่มอ่ะ
ใช
อืม
จริง บอลเล่นเป็นธรรมชาติมากเลย
ใช่ปอน
จริง
สนุก ปอนน่าจะสนุกและเราก็สนุก
จริง แล้วพอเราดูมันก็เลยจอยไปด้วย
เพราะมันน่าจะต้องใส่เขาเรียกว่าไงอะใส่ความ
ต้องใช้ energy เยอะในการแสดงมากนะมีความรู้สึก
มันต้องเกินร้อยมากๆเลยนะเพราะว่าเวลาเราดูอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันล้นแล้วใช่ป่ะเพราะคุณทีต้องเกินอะ
อืม เออ เวลาเล่นต้องแบบ keep energy เนาะ
ใช่มันต้องบวกอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ย energy มันจะต้องเยอะน่าจะต้องชัดจะต้องแบบ
จริง
นู่นนี่นั่น
เนาะเวลา react คำพูดของตัวเองมัน่จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเออ
ใช มีความใหญ่ เหมือนแบบเล่นใหญ่ๆไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สนุกอะ
จริง
จริง
บอลเล่นแบบได้ธรรมชาติมาก
เนาะ
เนาะ
คนดูมันก็เลย joy มากๆเลยทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่า เออเราชอบ พอมานั่งดูอีกรอบหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า จริง ๆ แล้วคุณทีเขาเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเขาน่าจะแบบ โตมาด้วยครอบครัวหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเขาไม่ได้มีใครอะ
ใช่
เขาไม่เคยปฏิ
นอกจาก
นอกจากละครอ่ะนอกจากทีวี
นอกจากดูนอนดูละครอยู่กับบอดี้การ์ดซึ่งแบบมีแต่ผู้ชายแข็งๆเต็มไปหมด
เขาไม่ได้ปฏิ บริการเขาก็ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วไง
เออ
เนาะครับแต่เพราะว่าเขา
แล้วก็ไม่เคยมีใครมาขัดเขาหรือไม่เคยมีใครที่จะกล้าสอนเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมเหมือนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อย่างอื่น
อ่าใช
กับคนในสังคมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
่ จริง แล้วพอมาเจอคนแบบพีทอะ
อืม มันก็เลยอุ้ยสิ่งนี้มันมีอยู่จริงเหรอวะอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ
คือเลยเออ ใช่เราเลย รู้สึกว่าคุณธีร์เขาเลยว้าวมากๆเออว่าแบบทำไมเงินถึงซื้อคนคนนี้ไม่ได้วะห้รือว่าแบบ
ไม่เห็นเหมือนในละครเลย นี่ไม่ได
อยากได้แค่นี้เองเหรอหรืออะไรแบบเนี้ยเออ
มี
ใช
แบบปฏิเสธเงินเขาทั้งที่จริงๆถ้าเกิดแบบเขาเจอคนอื่นแล้วเขายื่นให้10,000ทุกคนอาจจะดีใจด้วยซ้ำแต่แบบ
่ ใช่
ไอคนนี้มันยังไงอ่ะเออมัน
พีทไม่
อืม
แปลกมากเลยมันก็คงเป็นอะไรที่มันว้าวซ่าสำหรับ
เนาะ ใช่คือมัน
คุณธีร์มากๆแบบ
เลยกลายเป็นสีสันใหม่ในชีวิตอะนี่รู้สึกว่าคือด้วยความที่
ตกใจ อืม
character คุณธีอะเหมือนเขาโตมากับสีสีเดียวมาตลอด
อืม
อืม
แต่พออยู่ๆเขามาเจออีกสีหนึ่งที่มัน
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นแล้วมันรู้สึกตื่นตาตื่น่ใจอะไรอย่างเงี้ย
แปลกใหม
เออ
คือเหมือน คุณพีทจะเป็นสีสันที่ทำให้ชีวิตคุณธีร์ดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ
ใช
ขึ้น
เขาเลยมีความรู้สึกว่าน่าสนใจกับคนคนนี้มากๆ
่ เออด้วยความนั่นแหละเรารู้สึกว่าพีทเป็นคนกล้าพูดกล้าปฏิเสธคืออาจจะกลัวคุณธีร์อยู่บ้างแต่เรารู้สึกว่าเขารู้สึกอะไรเขาก็พูดออกมา
เขาซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองอะคืออะไรที่มันไม่ถูกคุณพีทก็พร้อมที่จะ
ใช่ อืม
เข้าไปบอกอะไรที่มันที่เขารู้สึกไม่
บอก อืม
comfort ไม่รู้สึกโอเคเขาก็บอก
แต่เขาก็ไม่ได้ตัดสินนะ
ใช่ใช่
อืม
เขาพยายามจะเข้าใจอยู่แต่แบบเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอคนแบบ
แต่คือ
คุณธีร์อย่างเงี้ย
รู้สึกว่าพีทก็จะเข้าใจความเป็นคุณธีร์นะ
อืม ใช
ใช่พยา
ว่า
่
ยามจะเข้าใจ ว่าเอาว่าเขาเรียกว่าไงธรรมชาติของคนคนเนี้ยมัน
เนาะ
อืม
ก็ไม่รู้จริงๆเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงนี่มันเหมือนกับเป็นตอนแรกที่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้าง
ใช่
เพิ่งปูตัวละครสองคนออกมาเจอกันแล้วมันมีความแตกต่างกันของ character มากๆอะไรเงี้ย
ว่าต่างกันมากอืม
ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราชอบแบบคุยกับเตยตอนที่ดูเสร็จรู้สึกว่าเขาเล่าเรื่องเร็วดีนะ
อืม
เออเล่าเร็วเล่าเร็ว
จริง
คือ
เลย
แล้วความรู้สึกคุณธีอะมันเกิดเลยอะนึกออก
ไปแล้วอ่ะ
ใช่
ปะ
คือเขาเล่าเรื่องเร็วคือตอนที่คือพวกเราอ่ะไม่เคยอ่านนิยายกันมาก่อนเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งแต่ที่เราดู
ใช่
pilot ดูตัวอย่างอ่ะเราก็จะมีภาพแบบหนึ่งแต่พอ
อืม จริง
EP 1ออกมา มันเซอร์ไพรส์เราตรงที่ว่า เราคิดว่าเขาจะค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆจนสักแบบว่าจะรู้สึกกันตอน EP 2 EP 3อะไรประมาณเนี้ยแต่พอมาใน EP 1ปุ๊บเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณธีร์ทันทีเลยเรา
ทันที
อืม
เลยรู้สึกว่าเขาเล่าเร็วจังเลยมันทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นว่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม เออเส้นเลือกต่อต่อไปของคุณธีร์
ใช่
เออด้วยนั่นแหละ character ของทั้งสองคนเนาะแล้วพอมันเกิดการแบบเรียนรู้อะเรารู้สึกว่าแบบเราชอบ แบบ character ของพีทอะน่ารักมากเลยอะ
น่ารักเป็นคนน่า
จริง
น่ารักมาก
รักมาก
คุณพีทอบ อุ่น
เอออยู่กับน้องสาว
แบบสุขุม
อยู่กับน้องสาวเขาก็ใช้คำพูดแบบ
ขา
ขา น่ารักคือเหมือนเขามีกันอยู่แค่สองพี่น้องอ่ะเออคือเรายังไม่รู้เนาะว่า
background เขาเป็นยังไงใช่
พื้นเพ background เป็นยังไงเพราะยังไม่ได้เล่าถึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่จากคำบอกเล่าคือบอกว่าทำไมประวัติมีครอบครัวมีแค่นี้ก็คืออยู่กับน้อง
ใช่ ก็คือมีแค่น้องสาวแค่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่กันสองคนแบบใช้ชีวิตสองคนแล้วก็ดูแลน้องคือเหมือนน้องเป็นคนเดียวในครอบครัวแล้ว
ชีวิตเขาอะ เออ
ใช
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
่
แล้วกับ
แล้ว เนาะคอย take care แบบเป็นห่วงนั่งดีๆสิคะอะไรอย่างเงี้ยเอา
ใช่ เออใช่แล้วก็เขาก็อย่างตอนไปกินข้าวกับคุณทีที่โดนปัดมืออะไรเงี้ยคือจริงๆเขาเป็นคนแบบ take care คนนะ
ใช
คอย่สังเกตเออคอยสังเกตอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นน้องไง เป็นห่วงเป็นใยขนาดแบบคุณอารันยังแบบน้องรันยังช่วยเหลือเกื้อกูล
เออใช่คือแบบเออเป็น
คนจิตใจดีอ่ะ
คนจิตใจดีจริงแล้วเราชอบเวลาเขาใช้คำถามกับคุณทีแบบ ยังไงนะ ให้ผมทำไมนะคือ
อืม
เหมือนเขาอยากให้คุณทีคิดด้วยว่าแบบเออ
ให้คิดให้คิด
สิ่งที่ทำอยู่มันโอเคหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
มันใช่ คือ คุณทีต้องการอะไรทำไปเพื่ออะไร
ต้อง ทำให้คุณทีมีสติไง
อะไรแบบเนี้ยเออเรารู้สึกเราชอบ
ใช่
character เวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน
จริงจริงเลยรู้สึกว่าเดี๋ยวตัวของคุณเทียก็จะ
เออ เรียนรู้
ค่อยๆได้ซึมซับแล้วก็เรียนรู้
ใช่เรารู้สึกว่า
จากสิ่งที่พีทเป็นน่ะ
จะค่อยๆเรียนรู้
อืม
แล้วมันจะทำให้คุณทีกลายเป็นคนที่
จริง
น่ารัก
น่ารักและมีเสน่ห์ขึ้น
จริง
อีกเยอะมากแน่เลยอ่ะ
อย่างแบบเจอการแบบสอนแบบให้ขอบคุณก็คือแค่นั้น
จริง
จริงคือชอบมากตรงที่บอกว่า ขอบ คือคุณไม่เคยพูดคำนี้
เออเคยพูดเล
ไม่เค ย
ย
ไม่เคยต้องรู้สึกว่าต้องขอบคุณใครอะนึกออกไหมการ
เออ เพราะเงินฉันซื้อได้ทุกอย่าง
ก็แค่นี้เออก็แค่ขอบคุณพอพูดปุ๊บแล้วเหมือนกับเจ้าตัวน้องพีทตอบกลับมาไอประโยคอะไรนะที่น้องพีทพูดกลับมาประมาณว่าแบบ
ด้วยความ
ด้วยความ
ด้วย
ยินดีอ่ะ
ยินดีใช่ปะ
โหมันก้องอยู่ในหัวเขาแบบ
เออ
ใช่ด้วยความยินดีหูดับไปเลยจริง
ตะลึงหูดับไปเลยอะคือแบบโหยน่ารักมากคือเรารู้สึกว่าแบบโอ้คุณทีมัน คือรู้สึกว่าคุณทีมันจะหลงรักไอ้เจ้าน้องพีทได้คือแบบง่ายมาก
จริง
ทันทีง่ายจริง
ไม่ยากเลย คือแบบ
เพราะอย่างที่บอกอะน้องพีทคุณพีทกลายมาเป็นสีสันในชีวิตคุณทีซึ่ง
ใช่ เออ ขนาดเราดูเรายังชอบน้องพีทเลยนึกออกไหม
มันทำให้เขาแบบ มันทำให้เขามีความสุขนะจริงๆ
อืม คือเราแค่ดูเรายังชอบ character ของพีทเลยอะแล้วคนแบบคุณทีอะมันจะไม่ชอบได้ยังไงอะในเมื่อแบบ
จริง
เออคนเนี้ยมันแบบไม่เหมือนใครเลยที่เคยเจอมาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
จริงแบบเรารู้สึกประทับใจเนาะตั้งแต่ที่เขาให้กล้องกับน้องน้องเด็กคนนั้นไป
อ่า ใช่
แล้วก็ตอนที่ถามตัวของอารันว่า ไหวไหมโอเคไหมอะไรเงี้ยคือแบบ
โอเคไหม อืม
โอ้โหแบบ
เป็นคนที่เออเป็น
เป็น
เปิดมาคือรู้
คนน่ารักอ่ะ
อยาก
character พีท
อยากมีคนอย่างนี้ในชีวิตที่
ใช
อืม
จะทำให้คอย
่
support คอยให้กำลังใจอะไร
อืมชีวิตแบบคนละ
จริง
อย่างเงี้ย
โลกมากอ่ะ
ถามน้องว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยดูแล
จริง
take care
คือเขาไม่ตัดสินคนอื่นอะไม่จัดใครเลยแต่แบบใช้คำถามมากกว่าว่าแบบเออโอเคไหมอันนี้คือยังไงนะ
อืม
ต้องการยังไงนะ
คือเออเออคือเหมือนอยากจะรับฟังความคิดเห็นของอีกคน
อืม
เนาะอยากจะเรียนรู้เหมือนกันว่า
นึงอะไรอย่างเงี้ย ใช
คนคน่ คนคนนั้นเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง อย่างแบบตอนสุดท้ายก็คือจริงๆแค่ขอโทษอะคือน้องพีทน่าจะแบบโอเคมากจบ
แต่ว่า
ใช่
เลย
คนมันไม่เคยขอโทษอะเนาะแบบชีวิตนี้ไม่เคยต้องพูดอะ
ไม่ได้โกรธ แต่คุณ ก็อย่างนนก็คือแต่ละครมันไม่ขอโทษไง
ละครมันไม่ขอโทษไง
เออ เนี่ยมันก็ดูละครเยอะ
ได้โปรดเธอสวรรค์ไปเลยสิ เป็นไงอะ โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดมาลงที่กระผมแต่เพียงผู้เดียว
เออ
เป็นไงล่ะ
อืมโตมาโตกับละครอะนะ
เออดี
จริง
ชีวิตมันก็ต้องเป็น
เออ
เนาะเราชอบมากเลยอะแบบว่า
ละคร
อืม
ดูแล้วเราชอบแบบจังหวะของเรื่องการตัดต่อ
เนาะ
ตัดยากนะอะไรแบบเนี้ยตัดให้สนุกแล้ว
บท
จริง
ไม่เคอะเขินไม่เก้อไม่ขำเก้ออะ
จริงมันไม่ได้แบบฝืดอะคือมันตัดมาแล้วแบบเรา
ใช่
มันเพลิน
ก็ตลกอะเราขำแล้วเราก็ดูเพลินมากอะไรเงี้ยชอบมากแบบดูแล้วแบบจบแล้วว่าไวมากเลยอะไรเงี้ยเนาะ
น่ารัก
ใช่
คิดถึงเพิร์ธซันต้าด้วยน่ารัก
เออโผล่มานิดนึงให้โดนกรี๊ด
จริง จริง จริงจากโยธากลายเป็น
อืม
ตะวันเป็นไงล่ะโยธาตกแรงแล้วนะตอนนี้ตะวันขึ้
ตะวัน ตะวันขึ้นแรงแล้ว
น number one
หัวร้อนนะเมื่อวาน
<laughs> ใช่ มาถึงก็วินตะเลยอ่ะ
วีนเลยอ่ะ
วีนตะเลยหัวร้อนเลย
จริง อยากรู้เลยว่าเรื่องราวของคู่นี้จะเป็นยังไง
ใช่เขาน่าก็อยากรู้เขาเล่าจะเล่ายังไง
เนาะ
เนาะ
น่าจะแบบ
จริง
เออ
เป็นสิ่งที่ซับซ้อนอยู่
จริงก็อาจจะมีเข้ามาบ้างเป็นสีสันแต่ก็คงดำเนินไปด้วย
เนาะ
คุณทีแล้วก็น้องพีท
คุณทีกับน้องพีทน่าจะแบบได้เรียนรู้อะไรกันไปอีกเยอะมากเลย
คุณทีดูแบบใจไปแล้วอะ
ไปเลย
ไปแล้ว
หัวใจ
ก็เสียง
หัวใจเต้น
ก็หัวใจ
หัวใจเสียงหัวใจ
หัวใจ
<laughs> พีทพีท
อะ
พีทพีท
พี พี
เราชอบจังหวะที่เวลากล้องจับหน้าตัวปอนอ่ะแล้วเขาจะแบบ
เออ
เออฮอป
อะไรอย่างเงี้ย
แอบกระตุกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเออเขามีความสุขมากนะเขาฟิน
มีคนเดีย ว
จริง
มากนะ
เหมือนเป็นโลกใหม่ที่เขาไม่เคยเจอไง
จริง
แบบไม่เคย
เนาะ
แล้วดูดิ
มีใครปฏิเสธไง
เรื่องแบบช่อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือให้เจ้าอารันเป็นช่อเล็กๆเป็นช่อเล็กๆเป็นเขียนการ์ดเขียนอะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้แล้วแต่ให้พีทเป็นไง
เขาเรียนรู้นะ คือ
ช็อกโกแลตลูกพีช
ช็อกโกแลตต้องเป็นรูปลูกพีทต้องเป็นช็อกโกแลตที่แพงที่สุดเอา
ใช่
เขียนการ์ด
ขมขบเขียน
ตาม
เอง
การ์ดเอง
ที่เขาชอบ
แต่เขียนคำว่าฝากด้วยอันนี้เราอยากรู้ในยยะของคำว่าฝากด้วยเหมือนกัน
เออ
เราไม่ค่อย get เท่าไหร่ทุกคนคือเราไม่รู้ว่ามันมีความอะไรซ่อนอยู่ในนั้น
เออ น่าจะบอกว่าพีท take care พีทก็คือแบบเอ้ยเธอเอาไปเถอะหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ว่าในบริบทของเขาว่าหมายความว่ายังไง
หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ ก็คือแค่ให้เธออะไรอย่างงี้ปะ
เออก็ให้เธอนั่น
เออ
feel แบบฝากด้วยก็คือฝากให้เธอนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยหรอแต่
แหละ ใช
เออ
แบบไม่ได้บอ่กไปตรงๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืมเขาก็ตีความแบบให้กูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ให้พีทก็เลยงงๆว่าฝากด้วย
ใช่ฝากด้วยฝากอะไรวะเออ
ฝากอะไรวะ <laughs> คิดก็
จริง
ฝากอะไรวะ เป็นเราเราก็งงนะสมมติถ้าเราได้อะไรแบบนี้แล้วอยู่ๆเขียนว่าฝากด้วย
ใช่ ฝากด้วยเออฝากให้อะไรหรือเปล่านะ
ฝากไหนนะอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยให้น้องอลันแต่ว่าจริงๆคือช็อกโกแลตเป็นรูปพีท
ใช
น่ารักอ่ะ
เป็นรูป่ลูกพีทจริงๆอะมันเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออก็ว่าทำ
ระอาใจ
เออ
ขำขี้แตกในหออะระอาใจ
Gen X มาก
แล้วเขาพูดอะไรแต่ละอย่างคือแบบสับแสงมาจาก
อืม
สอบแสงจริงอันเนี้ยต้องเก่งนะคือเอาตรงทุก
ละคร
ใช
คนภาษามันไม่ธรรมชาติเลยคือมันไม่เข้าปากมนุษย์ในชีวิตประจำวันเลยอ่ะแต่ปอน
่ มันไม่เคยธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ
เก่งมากในการที่จำรายละเอียด
เนาะ
เป็น
ของ
จังหวะการพ
dialogue นะ
dialogue อะไรอูย่างเงี้ย
ดอะไรอย่างเงี้ยเก่งมาก
ประหลาด
จริง นี่รอเลยนะว่าปอจะต้องผลิตมีมอีกเยอะแยะแน่นอน
เยอะมาก
จริงจริง
ขนาด EP 1ก็คือโอ้โหเทรนด์อันดับหนึ่งของโลก
ใช่เป็นร้านเลยร้านแตกนะ
แล้วก็เกิ ดมีมหลายอย่าง
มี พันล้าน
เกิดเลย
มากเกิด
เนี่ยแค่ EP แรกนะคะ
เห็นวันนี้เอาจริงๆไทม์ไลน์ฉันอะมีแต่แบบ ได้โปรดเถิดสวรรค์เต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วแบบทุกคนแบบเกริ่นอะไรก็ตามแต่ขึ้นก่อนเลยได้โปรดเถิดสวรรค์
จริงคือ
ชอบมาก
รอดูแล้วค่ะ
คุณที fever มาก
จริงแล้วพอดู
เนาะ
ดีใจที่วันนี้มาถึงเร็ว
ตอน จริงแล้วตอนที่ดูจบอะก็คือบอกเลยว่าอยากดู EP 2แล้ว
จริง
คือมันสนุกมันตลกอยากดูอะ
เหมือน ที่ พี่กติแซวอะคุณทีคะ เหมาฮอลแล้วจัดทุก EP เลยได้ไหมคะ
เออคือทุกคนอยากดูด้วยกัน
เออ
คุณทีบอกว่า
อยากขำด้วยกัน
ต้องขอคุณสถาพร
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผม
อาจจะไม่ใช่บอกคุณทีอาจจะต้องบอกคุณถา
อาจจะบอกคุณสถาจริงเธอแต่แบบว่า
น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งตารอดูแบบจริง
อยากดู EP 2 ใช่ แต่ฉันอยากจะขิงโดนอะไรบาง
เนาะ
ๆอะไรเหรอ
อย่าง
อืม
ฉันได้ดูตัวอย่าง EP 2เพราะว่
เออ
เอ้ย
าเขาเปิดในฮ
เออ
เปิดใน
แล้ว
อล
โรงแล้วก็คือแบบ
ทำไมมึงไม่ให้กูดูล่ะ
ไม่คือจะแบบจะหลับตาจะปิดหูก็ไม่ได้ก็เลยแบบดูไปก่อน
อ่
ใช
เลยแล้ว
าโอเค่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอดกลั้น
เต้ยก็บอกว่าไม่ต้องให้โดนดู
ใช่
เดี๋ยวอดกลั้นไว้รอดูเลย
เออ
EP หน้านะคะชัวร์ๆว่ายังไงก็ต้องมาดูแน่นอน
เออ จะรีบมาให้เร็วกว่าเดิมจะ
ให้เร็วที่สุด
ใช่
พยายามนะทุกคน
ขอให้ทุกคนรอดูเป็นเพื่อนเราอีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ด้วยกันต่อไปอีกเลยกลับมาแล้ว
จริงแต่ว่า ใช่คิดว่า recap จะลงให้ทุกคนรู้ก่อนว่า
ลงไปเลยว่าฉันมาแล้วค่
ดูแล้วนะ อะไรอย่าง
ใช่
ะ
เงี้ยแล้วเดี๋ยว
รอ react ปลด
react มาก็
นะครับ
ทัน
รีบ
ผม
ท่วงทีเวลา
ลงให้ดูเลย
ใช่
นั้นเลยนะคะ
แล้วก็ฝากทุกคนเรามี vlog บรรยากาศงาน Premiere Night ด้วย
เออ
ก็ไป
นะ
อ่ะเดี๋ยวแปะ
ดูด้วยกันได้นะ
ไว้เนาะ
ใช่ก็ฝากไปดูแล้วก็มีไลฟ์ตอนสัมภาษณ์ด้วย
แปะลิงก์ไว้
ใช
อืมกดดู
นะครับผม
่
ได้เลยนะคะ
ก็ลองไปดูได้นะว่าเขาจะมีการพูดคุยเรื่องของเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็ลองไปดูได้ในไลฟ์นะจ๊ะ
อืม ใช่แล้ว
เนาะก็ฝากติดตาม
เป็นกำลังใจให้คุณทีและคุณพีทและ
ใช่
ใช่
พวกเรา
ใช่
มาดูด้วยกันด้วยนะทุกคนเย
นี่ขอบคุ้ณทุกคนที่ติดตามกันมาแล้วก็รอคอย
ใช
ครับ
react จากพวกเรานะครับ
่ เย่
นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย